สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแมวบางวนกรุ๊ปๆเนี่ยครับวันนี้ก็ เป็น วันแซนโดนตาเราก็มีพิธีมาแซนโดนตาที่บ้านแม่นะครับก็เดินก็ขอขอบคุณผู้ติดตามเพิ่มด้วยนะครับและก็ ฝากติดตามผมด้วยนะครับ ไป
ถืออันนี้ด้วยอ่ะ
เนาะ ถือ
แล้วถือตะกร้ามา
ใครถือ
เฮ้ย
อะไร
ผู้ชายถือตะกร้ามา ผู้ชายถือตะกร้า
โอ้
ผู้ชายถือตะกร้ามา
เจ็ด
เอาไป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาพี่อาร์มไปโรงเรียน อ๋อนึกว่าพี่อาร์ม ครับผมสวัสดีครับ
เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องแบ่งให้คนแก่อีกยังไม่ต้องแบ่ง
วัดป่าสินคุณ อันนี้เราก็ได้นิมนต์พระมาฉัน ที่บ้านนะครับบ้านแม่ จุบจุบ
เก่งจัดเชื่อจืดแก
เฮ้ยแกเจริญโอ้เจริญ
ได้เนี่ย หาไปไป ไปโรงเรียนครับ พี่ฟางไปแล้วอ่ะ นี่ไม่อยากไปนะ นี่ ฟางไปแล้ว
ដាក់បាត្រៃជូនបញ្ញាច់បញ្ញាច់បញ្ញាច់
ដាក់ត្រៃស្ដុំ
នេះបាត្រៃជូនបញ្ញាច់លើបីបួនថ្ងៃ
គេគាត់តែចូលកែទៅ
ណែប្រែមែន
អឺតែយី
ใช้ได้ไหมเนี่ย
ฮะ
ใช้ได้ไหม
ได้ได้พอดีเป๊ะเลย
รีบไปเลยอะ
โอ้แม่นมากเลยแบบ
หนังเลย
ก็นี่ไง พิธีแซนโดนตาก็คือ การได้ทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว นี่มายกวันนี้ยกวันนี้ไว้ตรงนี้ ไว้ตรงนี้นี่
ดูเอามือจ้า
อืมเราตักให้คนเฒ่าคนแก่อ่ะ
ดูเอามือจ้าแม่
อืม
ตายาย
ตู้เถอะ เขาเอามาเองแล้วเลยไม่ได้หรอก
เริ่มเลยจะกี้เลย
เธอกาเฮ้ยหนู สร้างค้างเลยมันดิ
กระดอ
ฮะ
นี่เคยรู้มาข้าว
อ๋อเรื่องเหรอ
โอเคมาที่หรอ
อธิษฐานก่อนนะครับ เผื่อได้โชคได้ลาภ
นี่ให้ฟินถ่ายรูปให้นี่
Trời quay nhiên được đấy tô. Ê, pu chưa phòng.
จอยมันเป็นบันเกณฑ์
อีเธอแล้ว
เห็นไหม ย้อนแสงจริงเหรอ
ต้องถ่ายมาทางนี้
ไม่กลัวบ้านเลยยัง
แตงถ่ายให้นะปูด้วย
โอ้ยเตียนใหญ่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 ขัดตะกรอย
กินเละ
ไปไหน อ๋อวันนี้ออกหมู่เจ็ด ชายเดียวชายเดียวเป็นอาทิตย์แล้ว มันกระทันหันแล้วมันต้องแยกกันไป
แม่ยังไม่ได้ใส่
อืม
แม่แต่แบบว่าง
បានผสมបានលាយមួយទេ
ใช่
ตั้งบันทึกไว้
ต้องบอกพี่ไลไว้ก่อน
เขตถวาย อันนี้อันนี้สตางค์กูยิน
ได้เลยบางโอน
นี่นะ ได้ลูก
ได้ลูก ได้ได้จุด เออโบ้เขาจริง
อืมบัวลังตะปี ไอ้ใส่นี่ละบอก
ใส่แล้ว
นะ
ไงยายหงาไงให้ส้ม
อืม
ยายให้ส้มโอส้มโอหวาน
เงินจากที่ พี่น้องทำบุญนะครับแล้วก็จะถวายพระ บ้านบลา
สามล้านห้า
มาเรือบดิ
กันรู้เลย
ออกกันเรือบ
อย่าไปชวนคุยเสร็จแล้วก็ล็อบเลย
เต็มจะมาเรือบนะ
กันเรียบได้อะไรอะไรเป็นรีบ
ตรีบสัน เจริญเถอะ
เดินเลย
เออ ดูไง
ต้อง
เฮ้ย
ต้องบอกเย็นนี้ยายอยู่บ้านด้วยนะเดี๋ยวจะไปจูนโดนตา
นี่ เสก
แต่อะไรวันวันนี้เลย
วันนี้เลย
เออ
วันนี้กินเต้นตั้งกันนู่น
เออเขาตั้งนะวันไหน
ก็ตั้งกันนั้นพรุ่งนี้พี่บอก ตั้ง ไอ้ที่ถวายในบ้านน่ะ
ที่จะแซนอะไร
ใช่ไหม
จูนโดนตาเหรอ
นั่นแหละพรุ่งนี้ อ๋อเริ่มวันนี้แหละ
ก็วันนี้แหละพรุ่งนี้ไปบ้าน
เออก็ก็คนดำเนอะ เคยจะขาวยังไงตู่ ลอง น้องสบาย เสร็จภารกิจช่วงเช้า รอช่วงเย็น ถวายต่อเลยบอก ส่ง
ใช่ก็เขาทำวันนี้ตัว
ส่ง ส่งโดนตาเลยใช่ไหม
ใช่ไปซื้อของ
เดี๋ยว รอเอลมาด้วยรอวีอาร์ด้วย รอลูกด้วย
เย็นเย็นไป
เย็นเย็นอะไรสี่หกโมง
ไม่เย็นแล้วไปลูก ก็
รอพรุ่งนี้ก็ได้มั้ง
ไม่พรุ่งนี้ไปบ้านป้า
ครับก็
ทำบุญร่วมชาติ
สำหรับคลิปสำหรับคลิปนี้ก็
ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน
ภารกิจภารกิจช่วงเช้าก็เสร็จไปแล้วนะครับคือถวาย อ่า
บอกรักไม่เอาสื่อดิ บอกรักไม่เอาสื่อดิ
กระซิบอะไร กระซิบอะไร กระซิบอะไรเนี่ยครับขอบคุณที่รับชมครับรอคลิปตอนเย็นอีกทีนึงนะครับครับบ๊ายบาย